สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะในช่อง Sek Food ค่ะ วันนี้นะคะแอดก็จะชวนเพื่อนๆนะคะมาทำข้าวเหนียวถั่วดำมะพร้าวอ่อนค่ะทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ รสชาติหอมหวานมันอร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ ใช้ข้าวเหนียวเขี้ยวงูอยู่ที่ 150 กรัมค่ะ ล้างน้ำให้สะอาดจนน้ำใสประมาณนี้นะคะ แล้วก็แช่ทิ้งไว้ค่ะประมาณ 8 ชั่วโมงค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาสะเด็ดน้ำค่ะ แล้วก็นำไปนึ่งได้เลยค่ะ นึ่งด้วยไฟกลางนะคะ ประมาณ 40 นาทีค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาทำน้ำกะทินะคะ น้ำกะทิของเรานะคะ ในการมูนข้าวเหนียวนะคะ ก็จะเป็นหัวกะทิค่ะอยู่ที่ 150 กรัมค่ะ ตามด้วยนะคะ น้ำตาลทราย 70 กรัมค่ะ อันนี้เราก็จะไม่ใส่หวานมากนะคะ เพราะว่าเราจะทานคู่กับ ถั่วดำของเราค่ะ ก็เกลือป่นค่ะ ประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ คนให้เกลือแล้วก็น้ำตาลทรายละลายนะคะ เดี๋ยวเราก็จะรอข้าวเหนียวให้สุกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราก็นำข้าวเหนียวของเราค่ะ มามูนได้เลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำ ถั่วดำน้ำกะทิกันนะคะ อันดับแรกเราก็จะใช้กะทินะคะ อยู่ที่ 400 กรัมค่ะ เดี๋ยวเราก็ ใส่ใบเตยลงไปนะคะ 2-3 ใบค่ะ อันนี้เราก็ต้มให้กะทินะคะ เดือดเล็กน้อยก่อนค่ะ ค่ะ พอกะทิเริ่มเดือดแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปค่ะ อยู่ที่ 100 กรัมนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ อยู่ที่ประมาณ 70 กรัมนะคะ อันนี้แล้วก็ ชิมดูก่อนนะคะ ความหวานเราก็สามารถปรับเพิ่มได้ค่ะ อันนี้ก็จะต้มให้กะทิเดือดเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่เกลือป่นลงไปประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ ต้มให้กะทิเดือดค่ะ เสร็จแล้วเราก็ชิมรสตามชอบเลยค่ะ ถ้ารสชาติที่เราได้แล้วเราก็จะใส่ถั่วดำลงไปได้เลยนะคะ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ ใส่ถั่วดำต้มนะคะ อยู่ที่ 250 กรัมค่ะ ใส่ลงไปได้เลย ก็ต้มให้เดือดเล็กน้อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่มะพร้าวอ่อนลงไปนะคะ ปริมาณตามชอบค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ปิดเตาได้เลยนะคะ เราก็จะได้ บวด ถั่วดำของเรานะคะมะพร้าวอ่อนแบบนี้เลย อันนี้เราก็ปิดเตาไว้ก่อนค่ะ อันนี้นะคะเราก็นึ่งข้าวเหนียวนะคะ สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็เอามาใส่กะละมังไว้ก่อนค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการนะคะมูนได้เลยค่ะ แล้วก็นำกะทินะคะ ที่เราผสมเกลือแล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ ใส่ลงไปค่ะ เราก็จะใส่ให้พอท่วมตัวข้าวเหนียวนะคะ กะดูด้วยค่ะ ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ อันนี้เราก็คนให้ข้าวเหนียวนะคะ แตกตัวออกจากกันค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะทำการมูนได้เลย ค่ะพอเรา คนข้าวเหนียวจนแตกดีแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะปิด เอาหาภาชนะนะคะ ปิดที่กระมังไว้ก่อนค่ะ แล้วก็พักทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยนำข้าวเหนียวนะคะ มากลับอีกทีค่ะ เดี๋ยวเราก็มาดูข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็ทำการนะคะ พลิกกลับข้าวเหนียวแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะพักต่อนะคะ ประมาณสัก 45 นาที หรือว่าประมาณ 1 ชั่วโมงก็ได้ค่ะ ให้ข้าวเหนียวนะคะ ดูดซึมน้ำกะทิ ให้ทั่วกว่านี้ค่ะ อันนี้เราก็จะมูนไว้ก่อนนะคะ พักไว้ก่อนค่ะ ประมาณ 1 ชั่วโมงก็ได้นะคะ
ข้าวเหนียวมูนที่เราพักไว้นะคะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะตักข้าวเหนียวนะคะ ใส่ถ้วยไว้ค่ะ แล้วเราก็จะตักถั่วดำนะคะ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ ปริมาณตามชอบเลยนะคะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้าวเหนียวถั่วดำมะพร้าวอ่อนค่ะ ทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะ รสชาติหอมหวานมันอร่อยมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะไม่ยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่อง Sek Food ด้วยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ